สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่เก็บเวทีแล้วแล้วครับ กินข้าวแล้วแล้วกะ พอดีเห็นตายางครับอยู่โรงเรียน ขออนุญาตบาดคำครับ ท่านผอ. ขอบคุณครับผม น้ำน้อยเดียวครับบ่เกินล่างบ่เกิน 3-4 ถังครับ5 ถัง ครับผมขอบคุณหลายๆครับ รถบ่ได้ล่าง บ่ได้ล่างโดนแล้วพี่น้อง ลูกอย่างน้อยพอมีแฮงครับ เป็นการ เพิ่มความ สามัคคีใน หมู่คณะครับ รถกับล่างรถพร้อมลูกพี่กับล่างนะครับ ผมมาล่างข้างหน้าเนี่ยไอ้รูปแล้ว เตียงหน้าน้อยเดียวจบแล้ว เอาน้ำมันเครื่องกับ สายคีบแบตเนี่ยไอ้ว่าเอาออกได้แล้วเนี่ยนะรถเขามันเปลี่ยนแบตมาแล้วเนี่ย
แม่เราไปเก็บไป
เออ
มันยัดไปพี่เลย มันเคียงกับผมไม่ใต้
เออ พอแล้วพอแล้วอันนั้นเต็มแล้ว เนี่ยล่างมงหัวเนี่ยไอ้รูปพวกเนี่ย เนี่ยมองกระจกนั่นนะ เออ เนี่ย ล้อแล้วปะเนี่ย
ลากก็ค่อยๆ เอาเปิดน้ำด้วยนะ
ฮะเอาละ ล่างจะล้อแล้วก็ล่างตีนเขาเนี่ยเอาอย่าเอาอันนั้น เสียบเนี่ยรถ นะ
เอาเจ้าอีไปอาบน้ำมือเขาด้วย
บ่อาบไปที่แล้วไปฮอดตั้งเดี๋ยวนี้แม่ ฮะ
เอานุ่งเกงเปียกๆไปอ่ะ
เออ ไปไปไปไอ้ย้อยล่างตีนล่างนั่นขึ้นไปเลยเจ้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาผ้าเก็บไว้ด้วยนะผ้าเขาด้วยนะ
ถ้าเอามาเก็บไว้เด้อมัดไว้ข้างรถนะ
เล่นเพื่อนละสามหมูถึงทั้งหมดนะ
เรียบร้อยไปแล้วอันเนี้ย รอแล้วครับบักลาน้อย โอ้ เบิกเขาแก้ตื้อไม่อันยาวๆ จากอันนึง ไปเร็ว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 นักเรียนบ้านใดขึ้นไปเปิดคิวงานกันเลย ไปลุยต่อเลย ไปฮอดตั้งเลย แดดทำพังบ่ฮอด เอารถไปซ่อมเบรก กระติกน้ำเอาคืนหลังมันบอกกับอันซุ้มไอ้นั่นน่ะเปิดท้ายเอาคืนหลังเลยก็ได้ กระติกน้ำพร้อมก็ได้ด้วยหย่อยเอาไปเบิร์เลยนั่นน่ะ เอาไปเบิร์เลย ใส่ใต้ท้องรถนะ อันไหนว่านั่นก็เอา ใส่หลังรถก็ได้ ล้างให้ดีที่สุดครับได้เท่าใดกะเท่านั้นแหละครับ มาเท้าล้างแข้งล้างขาเร็ว คนอื่นไปเบิดแล้วครับ ฮะ ไอ้ยัง บ่เอาพอแล้วบ่เอาปะ
เอาแตงโมแตงโม
เออกินแล้วไอ้กินแล้ว
หน่วยเลยกูล่ะ โอ้ย
โอ้ได้คำหนึ่งอยู่
โอ้สองตัวผมใจบุญเนี่ย เอากินก่อน เอา
เร็ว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 
คนละเกินคนละ เอาเร็วๆคนละครับ
เยี่ยมดีใช่ปะ
เออ กูมาหักอย่างงู้นเออ
เร็ว ได้ขึ้นไปเบิ้งคิวงาน เออปิ่นได้ฮอดนี่นึงนะ เกือบหล่อแล้วเชียว สีข้างรูปขึ้นได้ครับนั่นแหละครับ ดีอันทั้งเรียนมี ครับ ผมเรียนกลับหน้ากลับหลังสองเที่ย ครับยืนทั้งต่อนี่เอาล่าง กินข้าวแล้วมีของหวานตบ ตาความไปไอ้ย้อยขึ้นไปเบิ้งคิวงานกันเลยเปิดไป ไอ้กี่โล ตอนนึงแล้วเด้
เออ
อันนี้ห้อยไอ้หนุ่ยแล้วลูบไปก่อนแล้วครับ ผมมาลูบบางอันกินข้าวแล้วของไหนนะครับ ล้างอยู่10 นาทีนี่แหละ <laughs> เสียผ้าเปียกไปแบบนี้เลยครับมันเรียน 30-40 โลนึง ไปฮอดก็ได้ตั้งรถ ขึ้นรถนะเว้ย
เออยัดไปนะ
อุปกรณ์นะ หน้ารถ โอ้ เอาขึ้นไปไว้ข้างเทิงนำหมู่เขาได้เพียงวะ
ฮะ เอาอีกก้อน
บ่ เอาพื้น
เอาติดน้ำเด้อ
เอาไว้ใต้ท้องอยู่
โอ้ สะอาด ล้างสะอาดเลยเนี่ย
เออ อดสบายเนี่ย เอาไปเอามา กลับมาเป็นรถอันนั้นอีกแล้วเตีย รถผลไม้อีกแล้วเตียว่ะ โอ้
เอากระติกลงแล้วก็อันนี้เต็มคือเก่า
โอ้ เปิดคิวนะ โอ้ย เปียก เปียกหมดเลยเนาะ
อันนี้เฮ็ดมาล้างแล้วก็บ่อยากเหยียบมัน
นั่นล่ะ เขาเป็นคนล้างเอง เขาจังอีฮักมัน แต่ไอ้ล้างเอง พวกตัวก็ไม่ได้คิดหยังแล้ว เฮ้ย เหยียบไปแล้วแต่มั่ม
แต่มั่ม
มา มันก็เลยต้องมาล้างเอง เอา เพราะเขาล้างเอง เพราะที่เฮ็ดเพี้ยนก็ โอ้ หามึงเอ้ย
เออ บ่อยากเหยียบ
เออ บ่อยากเหยียบ จะสงสารมัน เอ้า ตีน
มันงามแล้ว
ขี้ตมนั่นน่ะ
มันงามแล้วก็บ่อยากเหยียบมันแล้วบัดนี้นะ
อบต. หัวช้าง
โอ้ ลืมโอนตังค์ให้น้องไตเติ้ลไปกดกัน
อบต. หัวช้าง ตำบลหัวช้าง
เอ้า มันอันนี้คือหัวช้างอยู่ อันนี้คือมาหัวช้างแล้ว
ช้าง
สำเนียงก็มาตีเกตก็
สีเกต
หัวช้าง
หัวพิสัยสีเกต
เอาก็อำเภอเนี่ยใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวรออัพคลิปก่อนนะพอดีละ
หัวช้าง
โอนตังค์ให้น้องไตเติ้ลกัน สีเกต สมุดผมอยู่ไหนวะ
แล้วมื้ออื่นไปเเครื่องในเนี่ยนะ บ้านธาตุน้อย
เนี่ย พวกบอกเอกตัวเขาอันที่เว้าเล่นบางใดเนี่ย มื้ออื่นเครื่องในเด้อ นึกว่ามันเว้าเล่น
บ้านธาตุน้อย ตำบลธาตุน้อย
มีเครื่องในอีหลีตัวน่ะ
เออ เครื่องใน แล้วก็มาสำโรงอุทุมพรอีกแล้ว
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ